สวัสดีครับ วันนี้พวกเราอยู่ที่หมู่บ้านห้วยถั่วใต้ อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์
หมู่บ้านห้วยถั่วใต้ มีประชากรทั้งหมด สี่พันเก้าสิบเก้า คนค่ะ ชาย หนึ่งพันยี่สิบห้า คน หญิง หนึ่งพันสิบสี่ คน อาชีพประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำนา อาชีพรองประกอบอาชีพรับจ้าง อาชีพเลี้ยงสัตว์ อาชีพค้าขาย และอาชีพรับข้าราชการค่ะ ลักษณะภูมิประเทศเป็นพื้นที่ราบลุ่มดิน เป็นดินเหนียวสูงกว่าระดับน้ำทะเล เฉลี่ยประมาณ สามสิบแปดจุดสี่สาม เมตรค่ะ มีวัดเป็นที่พักผ่อนจิตใจในชุมชน
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเหรอคะ
ค่ะ ชื่อนกค่ะ สุริพร โพธิ์ศรีค่ะ
คุณแม่ทำนากี่ไร่คะ
สิบไร่ค่ะ
แล้วใช้สารเคมีอะไรในการทำเกษตรกรรมบ้างคะ
ก็มียาฆ่าแมลง ยาเชื้อรา แล้วก็ปุ๋ยค่ะ
แล้วผลกระทบที่เกิดจากการใช้สารเคมีในการทำเกษตรกรรมมีผลดีผลเสียอย่างไรคะ
ผลดีก็ทำให้ข้าวเจริญงอกงามค่ะ แล้วก็ป้องกันแมลง ผลเสียก็ทำให้ระคายต่อผิวหนัง
ข้อเสนอแนะและแนวทางส่งเสริมการใช้สารเคมีที่ถูกต้องมีอะไรบ้างคะ
ก็ล้างมือทำความสะอาดทุกครั้ง แล้วก็โพกหน้าตลอดค่ะ
แล้วมีข้อเสนอแนะหรือแนวทางการแก้ไขปัญหาผลกระทบด้านลบจากการใช้สารเคมีอย่างไรบ้างคะ
เราควรใช้ปริมาณยาให้พอเพียงค่ะ ไม่มากหรือน้อยเกินไป
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ